นายวสันต์ สร้อยพิสุทธิ์ประธานศาลรัฐธรรมนูญร่วมปาฐกถาในหัวข้อความปรองดองความยุติธรรมและประชาธิปไตยเนื่องในงานวันสัญญาธรรมศักดิ์ซึ่งจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประธานศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอำนาจที่แท้จริงเป็นของประชาชนผู้ที่ชนะการเลือกตั้งเป็นเพียงผู้ที่ได้รับมอบอำนาจจากประชาชนให้เข้ามาบริหารประเทศภายใต้กรอบกฎหมายเท่านั้นดังนั้นการร่างกฎหมายใดๆต้องทำผ่านรัฐสภาและต้องเปิดเผยรายละเอียดขั้นตอนให้ประชาชนรับทราบไม่ใช่บริหารประเทศเหมือนกับบริหารบริษัทเอกชนที่ผู้บริหารจะแก้ไขกฎระเบียบใดๆก็ได้เพื่อให้กิจการเดินหน้า ส่วนกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องของกลุ่ม 40 สว ที่ขอให้ศาลสั่งระงับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 68 และมาตรา 237 ทันทีหลังจากที่มีการยื่นคำร้องเพียง1วันนั้นเป็นเพราะคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเป็นการฉุกเฉินตุลาการจึงจำเป็นต้องประชุมโดยเร็วซึ่งการรับคำร้องก็เป็นไปตามหลักเสียงข้างมากและมาตรา 68 ก็ให้สิทธิประชาชนในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญค่ะ
คำตอบก็คือว่า คำร้องอันนี้ มีคำขอให้คุ้มครองชั่วคราวในกรณีฉุกเฉิน เข้ามาด้วย เมื่อมีคำขอในกรณีฉุกเฉิน ไว้เดือนหน้าสั่งได้ไหมครับ เขาก็ว่าเราบ้าใช่ไหมฮะเขาก็ว่าศาลเพี้ยนแล้วเขามีคำขอในเหตุฉุกเฉินเข้ามา ถ้ารับคำร้องจึงต้องมาพิจารณาต่อไปว่าจะอนุญาตจะคุ้มครองตามเหตุฉุกเฉินที่เขาขอมาหรือไม่
ทั้งนี้ประธานศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าฝ่ายที่ควรทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐต้องเป็นองค์กรที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือเป็นฝ่ายตุลาการดังนั้นที่มีข้อเสนอว่าตุลาการต้องยึดโยงกับประชาชนต้องพิจารณาด้วยว่าหากให้ตุลาการมาจากการเลือกตั้งจริงหรือให้ประธานศาลฎีกามาจากความเห็นชอบของรัฐสภาตุลาการก็จะถูกฝ่ายการเมืองแทรกแซงการทำหน้าที่หรือไม่ค่ะ